เคสรีวิวหลังจากทำตา2ชั้นไปแล้วประมาณ 3 เดือนนะครับจะเป็นเคสที่ทำชั้นตาสูงนิดนึงนะครับที่เรียกว่าเป็นชั้นตาสายฝอหรือว่าเป็นแบบชั้นตาสายฝรั่งหน่อยนะครับ เราจะเอาชั้นตาเนี่ยมาเปรียบเทียบกับการจัดแบ่งชั้นตานะครับเขาเรียกเป็น classification ว่าก่อนทำตาเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถที่จะเลือกชั้นตาที่เราจะทำได้นะครับก่อนคร่าวๆนะฮะถ้าเรามาดูในตารางนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของชั้นตาที่ไม่ได้ทำชั้นตาคือไม่มีชั้นตานะครับในกรณีของชั้นตาที่ทำชั้นตาเล็กๆนะครับแต่ว่าเป็นชั้นตาที่ขนานกันไปนะครับ นะทั้งหัวและท้ายเนี่ยเท่ากันนะครับอันที่3อันนี้จะเห็นแปลกนิดหนึ่งก็คือว่าเป็นชั้นตาที่ไม่ประติดประต่อกันก็คือว่ามีชั้นตาด้านหัวในตานะครับแล้วก็ด้านหางตานิดหนึ่งนะครับ อันที่4นะครับก็จะเน้นที่หัวตาอย่างเดียวเป็นหัวตาปิดด้วยนะครับอันนี้จะเป็นหัวตาปิด ส่วนอันที่5เนี่ยจะเป็นชั้นตาที่มีชั้นตานะครับแต่ว่าจะมีหนังตาตกลงมาละนะครับอันที่6อันนี้อาจจะเป็นอันที่นิยมทำกันนิดหนึ่งในคนที่ชอบทำแบบ ธรรมชาติหน่อยก็คือว่าทำแบบ F เลยก็คือ หัวตาเนี่ยจะรูเข้ามาเล็กลง นะครับในขณะที่หางตาเนี่ยจะดูสูงขึ้นดูกว้างขึ้นเพราะว่าระยะยาวเนี่ยตรงหางตาเนี่ยจะตกลงมาเร็วนะครับถ้าเราเปรียบเทียบในการทำตาที่เป็นธรรมชาตินะครับระหว่าง B แล้วกัน นะครับกับ F นะฮะสองอย่างนี้เนี่ยดูคล้ายๆกันก็คือว่าดูจะออกมาเนี่ยดูธรรมชาติคือชั้นตาที่ไม่สูงมากชั้นตาเซโซประมาณสัก6มิล7มิลอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นด้าน F เนี่ยก็ดูธรรมชาติกว่าก็คือว่าจะเข้ามาด้านในกว่านะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะของการเปิดหัวตาก็จะเป็นลักษณะของข้อนี้นะครับคือข้อ B ส่วนในเคสนี้เนี่ยจะตกอยู่ในข้อนี้คือข้อ G นะครับคือว่าเป็นชั้นตาที่ดูสูงนะครับแล้วก็ในด้านในกับด้านนอกเนี่ยขนานกันไปนะครับเป็นชั้นตาที่ค่อนข้างจะดูสูงหน่อยเหมาะกับคนที่ชอบทำชั้นตาให้ดูชัดๆนะครับส่วนอีกกรณีหนึ่งอันนี้เนี่ย ดูแล้วจริงๆแล้วคล้ายกับ ข้อนี้นะครับแต่ว่าจะเด่นคือตรงกลางเนี่ยดูสูงขึ้นนะฮะดูสูงขึ้นซึ่งจะพบกับคนที่ทำชั้นตาเป็นเหมือนกับชั้นตาของฝรั่งฝรั่งเนี่ยชั้นตาตรงกลางเนี่ยดูสูงกว่านะครับแล้วก็ด้านข้างอาจจะดูเล็กลงมานิดนึงนะฮะอันนี้เนี่ยจะเป็นถ้าเรามาเปรียบเทียบกับคนไข้ที่หลังทำตาที่เราเนี่ยทำไปแล้ว3เดือนนะครับซึ่งชั้นตาเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มถือว่าต้องเริ่มยุบเข้าที่แล้วนะครับในขั้นตอนการทำเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราจะมีการยึดชั้นตานะครับโดยเราจะดูจาก ตัวของการจัดว่าชอบชั้นตาแบบไหนนะครับถ้าเป็นคนที่ชอบชั้นตาแบบหัวเปิดเราก็จะเปิดตรงนี้คือให้ไม่มาชนกันข้อดีของการทำหัวเปิดคือว่าบางคนจะดูตาดูยาวขึ้นนะครับแล้วก็หางก็เป็นลักษณะของหางที่ยกขึ้นนะอันนี้ก็เป็นการสรุปในเคสที่ ส่งภาพให้เราดูรีวิวแล้วก็เอามาเทียบกับการจัดแบ่งชั้นตานะครับเพื่อที่จะใช้เป็น guideline ว่าระยะยาวเนี่ยถ้าเราจะทำตา2ชั้นเนี่ยเราสามารถเลือกทำชั้นตาแบบไหนได้